สวัสดีครับโอ้ยรู้งาน
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาทำอะไรคะลูก
วันนี้เรามา
มาทำอะไรเนี่ย มาทำอะไร ผสมเหยื่อ โอเค ผมแมนพรหมจรรย์กับน้อง
เอมมี่ค่ะ
มองกล้องด้วยลูก มองกล้องด้วย เอมี่ค่ะ พรุ่งนี้เราจะไปตกปลา พรุ่งนี้เราจะไปตกปลายี่สกนะครับ พรุ่งนี้เราจะไปตกปลายี่สกเราเลยต้องมาปรุงเหยื่อไว้นะครับ และสูตรปลายี่สกจะมีอะไรบ้างนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกัน
ไปดูกัน
นะฮะ
ไปดูกัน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 ไปดู
เดี๋ยวมาดูกันครับว่าสูตรปลายี่สกมีอะไรบ้างนะฮะ ปลายี่สกนะครับ อันนี้เป็นเหยื่
กันไก่
อสูตร เหยื่อสูตรสำเร็จของป้าถุยครับผม นะฮะ
กันไก่ดู
ของป้าถุย 1ถุงครับ เพราะว่าถ้าปกติถ้าเอาแต่ตัวนี้ไปตกส่วนมากจะเป็นปลานิลกินนะครับ แต่ผมจะบอกสูตรว่าถ้าอยากได้ปลายี่สกหรือว่าปลา นวลจันทร์ปลาไซส์ใหญ่ เพิ่มไซส์หรือว่า เพิ่มปลาหลากหลายขึ้นนะฮะ เราก็จะมี ไม่ต้องดึงไม่ต้องดึงเอาเหลือไว้ นี่อ่ะเทลงไปมีเทลงไป เทลงไปครับนี่
โอ้ หมดเลยเหรอ
ครับผมหมดเลย นี่แหละครับ หอมมาก หอม <laughs> หนึ่งผ่านไปนะครับ มาดูใกล้ๆครับ มาดูใกล้ๆ
ไร
ยกมาใกล้ๆ อันดับที่สองก็คือ นี่พลาดไม่ได้ครับ อันนี้คือ
ขาดไม่ได้เลย
ลำนะฮะลำคั่วหอมนะครับ อันนี้ลำคั่วหอม
รำคั่วหรอม
ลำคั่วหอมนะครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้ครับ อันนี้ลำคั่วหอมไม่จำเป็นต้องเป็นยี่ห้อนี้เสมอไป นะครับลำคั่วหอมผมจะใช้1ถุงเลยนะฮะโอ้โหถุงนี้ประมาณ1 กิโลนะฮะประมาณ1 กิโลผสมไปเลย
ว้าว ประมาณ 1 โล
ก็คือพรุ่งนี้เรามีหมายนะครับ หมายที่จะไปตกปลายี่สกกัน ปลาใหญ่ครับ ปลาใหญ่ ปลาเกล็ดนะฮะ ปลากระมังปลายี่สกนะครับ
กลิ่นหอมมาก
ปลานวลจันทร์หรือว่าจะเป็นปลาตะโกก
หอมมาก
นะฮะ ที่คาดไม่ได้เลยพลาดไม่ได้เลยนะครับ อันนี้ สำคัญมากๆครับ
ต่อไป
ขนมปังครับ
เป็นน้ำปลัง
ขนมปังครับ อันนี้ขนมปัง พลาดไม่ได้ครับขนมปัง อาจจะไม่ใส่เยอะครับ ใส่ไปนิดหน่อยครับ นิดหน่อย
หน่อย
ให
อุ้ยไปเทเยอะไป้
พอได้กลิ่นนะครับ ให้พอได้กลิ่นนะครับ เป็นขนมปัง ขนมปังป่นครับขนมปังป่น
อุ้ยหอมมากเลยอ่ะหอ
อันนี้ หอมไหมหอมไหม
มมาก
นี่ลูกสาวบอกหอมมาก
เหมือนขนมจริงๆเลยอ่ะ
แล้วก็ ถ้ายี่สกนะครับ ผมมีพิเศษ สุดๆสำหรับยี่สกโดยเฉพาะครับ อันนี้คือแยมโลครับผม
ยังรู้
นี่ครับ เป็นสูตรแยมโลนะครับ แยมโลเราก็จะใส่ลงไปนะฮะระวังมือนะลูกระวังมือนะ
ไป
ไม่ใส่เยอะครับ ใส่แค่ พอ เพิ่มความหอมของกลิ่นนะครับเดี๋ยวอย่าเพิ่งนะลูกนะอย่าเพิ่งขยับนะคะ นี่ครับ
หอมมากเลยอะเหมือนขนมเลยอะป้า
ตัวนี้คือ ใช่ก็ขนมสำหรับปลานี่ลูก อันนี้คือ แยมโลสำหรับ ปลายี่สกนี่ชอบมากนะฮะหรือว่าปลาตัวไซส์ใหญ่ๆก็ ถือว่าสูตรนี้ได้นะ
กินอะไร
ที่ขาดไม่ได้นะครับ
ก็คือ
นอกจาก นั้นแล้วผมก็จะใส่นี่เข้าไปครับ
ใส่อะไรอ่ะ ว้าว
อันนี้คือ
กินเหมือนขนม แพนเค้ก
เอา
กินเหมือนแพนเค้ก
<laughs> เดี๋ยวนะอยู่ไหนล่ะ
อ่ะ
อันนี้ครับโอ้ กลัวมันจะขึ้นราซะก่อนครับโอ้ยเป็นราแล้วครับ เก็บไม่ดี อันนี้คือหัวชิป
กินเหมือนแพนเค้ก
กินเหมือนแพนเค้กใช่อันนี้คือเป็นชิป
ชิบะ
ชิป
ซูมด้วยนะคะเผื่อมันคนได้
เขาเรียกชิปอะไรนะ ใส่ไปนิดๆครับไม่เยอะครับ อันนี้เป็นชิป
ว้าว
ลูกชิปยอลูกยอนะครับชิปลูกยอโอ้ จำชื่อไม่ได้ละนาน ไม่ต้องใส่เยอะครับใส่ไปนิดนึง นะฮะ
เราพี่น้อง
เพราะว่าปลานวลจันทร์หรือว่าปลายี่สกนี้จะชอบกลิ่นเปรี้ยวๆนะครับเราก็ต้องเติมกลิ่นเปรี้ยวและที่ขาดไม่ได้อีกหนึ่งอย่างก็คือ
อะไรอะ
เป็น
อะไร
ชิปมะขวิดครับ
นี่มันคร่ีช
นี ชิปมะขวิดระวังนะลูก ชิปมะขวิดโรยลงไปไม่ต้องเยอะครับใส่แค่พอให้มัน
ใช่ไหมครี
หอมนิดหน่อยพอนะครับ
อันนี้มันเยอะแล้วเนี่ย
เอามันเยอะแล้วเหรอ
เยอะแล้ว
อ๋อ ป้าบอกมามีแล้วเมื่อกี้ว่ามันเยอะ ขอ กระมังหน่อยมามีบอกให้แค่นี้แหละ
กำมังกำมังกำมังตะบัน
<laughs> แล้วก็ เพิ่มให้มา
มาอะไร
ให้ ปลาไอ้นี่อีกนิดนึงด้วยไฮเกรดครับ
มา โอเค
ให้ปลานานาชนิดเข้ามานะฮะไม่ว่าจะเป็นปลา ปากกานะครับหรือว่า
ปากกาปากกา
ไม่เยอะครับ ใส่พอแต่งกลิ่นนิดเดียวครับ
ว้าเยอะแล้ว
ถ้าใส่เยอะแล้วมันจะมีกลิ่นฉุนนะครับไม่ต้องใส่เยอะครับ
เยอะแล้ว เยอะแล้วมันเยอะแล้ว
ถ้ากลิ่นฉุนปุ๊บปลาจะไม่ชอบนะฮะปลาจะไม่กิน
อร่อยมาก
อันนี้เสร็จแล้วนะครับแล้วก็ตามมาอีกหนึ่ง
ฮะ
ชนิด นี้สำคัญมากครับ
ปาติมบาที
ผงชูรสครับ
ฮะ
<laughs> ผงชูรสของ
นี่ไง
หัวเชื้อเรานะครับคือ
หัวเชื่อ
มะพร้าว
มะพร้าว
อบแห้งครับ
แห้งมะพร้าว
ไม่ต้องเยอะครับ นิดนึงเหมือนกันใส่ไปนิดๆครับโรยให้ทั่วๆโรยไปทั่วๆครับ นี่ ใส่ไปอีกนิดนึงครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่แหละคือสูตรตกปลาใหญ่ครับ สูตรตกปลาใหญ่สำหรับผมนะฮะ
น่ากินมากเลย
หลังจากที่ผมลองไปตกปลามา
เจ๊เอ๋ นึกว่าทุกคนหายไปแล้ว
ลองไปตกปลามาประมาณ
นึกว่าทุกคนหายไปแล้วนะคะ
1ปีเต็มๆนะครับ1 ปีเต็มๆที่ลองไปเทสตามหมายต่างๆ แล้วก็ตะเวนไป ทั้ง
นั่งตักฟ้าเลย
น้ำ แม่น้ำกว้างๆหรือว่าจะเป็นลำคลอง หรือว่าจะเป็นเขื่อนเป็นฝายกักน้ำ ไปลองเทสมาแล้ว แล้วก็พิสูจน์แล้วว่า <laughs> เอ๊ะคนหรือมังกี้เนี่ย <laughs> โอ้ย
ตก
ลูกสาวครับดื้อมากเลย เพิ่งเลิกเรียนมาก็เลยจับมานั่งถ่ายคลิปด้วยอ่ะนั่งดีๆลูกนั่งลงเดี๋ยวมันหกลูกเดี๋ยวมันหก
ตก
อย่าเพิ่งปิดยังไม่เสร็จเลย
<laughs>
<laughs> ยังเลยทีนี้
จะปิดเลย
มีพิเศษกว่านั้นครับ
อะไรอ่ะ
มีรุ่นพี่เขาแนะนำมาเขาบอกว่า
อ๋อ
ในเขามีเรา ในเราเขาไม่มี
อ่ะ
แน่ ในเขามีเรา เอ้ยในเขามีเราในเราเขาไม่มี
<laughs>
นะฮะ นี่ครับ หอมมากครับ
ไหนขอลองดมหน่อย
หอมมากครับท่านผู้ชม หอมมาก
เหมือนขนมยิงเลย
ใช่ใช่หอมมากๆเลยครับ
อยากกินขนม
อันนี้ ในเขามีเราในเราเขาไม่มีนะครับ
ของไม่มีของไม่มีของไม่มี
ก็คือ ไม่ว่าจะไปตกที่ไหน กินหมดครับ
กินหมด
ต่อให้เป็น ปลาที่
ไปเยอะเกิน
ติดเหยื่อของคนที่เขาไปอ่อยไว้หรือว่าเขาตกเป็นประจำนะครับเมื่อเจอสูตรที่เราจะใส่เข้าไปเนี่ย ไม่รอดครับ กินหมดนะฮะรับรองว่าของเรากินดีด้วย อันนี้ใส่ไม่เยอะครับ เหมือนเดิมครับ
ไปเยอะแล้วไปเยอะแล้วเยอะเยอะเยอะ
ในเขามีเราในเราเขาไม่มีครับผม
ไปเยอะแล้วเยอะแล้วเยอะแล้ว
เดี๋ยวนิดนึงลูกนิดนึงนิดนึง ใส่เข้าไปเพื่อเพิ่มความหอมครับ หอมมากจริง ๆ ครับ
อุ้ย
หอมมากครับ สุดยอดจริงๆกลิ่น
ปิดฝาเลยนะ
อ๋อได้ครับเดี๋ยวมันต้องคนก่อนลูก ลูกสาวเนี่ย
ปิดหรือยัง
นี่
ปิดหรือยัง
แล้ว นะครับ
กลิ่นหอมมากเลยค่ะ
กลิ่นหอมมากเลย ก็เป็นอันเสร็จพิธีครับ นี่ครับ
โอ้
ที่เหลือก็คือ คนครับผม อย่าขยำนะครับ แค่คนผสมให้เข้ากันครับคลุกเคล้านะฮะเขาเรียกว่าคลุกเคล้า
เอาหายไปแล้ว
ใช่คลุกเคล้า
กุ๊ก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 
ขนมที่เป็นก้อนแล้วก็ ขยี้ขยี้หน่อยนึงครับ
ขยี้ขยี้ขยี
คลุกเคล้า ให้เขาเข้ากันให้เหมาะเจาะครับ
้
นี่แหละครับ อันนี้คือส่วนสำคัญมากๆเดี๋ยวลูก
ปิดฝาหรือยัง ปิดฝาหรือยัง
<laughs> เดี๋ยวลูก ป๊าป๊า
ปิดแล้ว
ไอ้นี่ก่อน นี่ครับกำลัง สีอะไรเอ่ย
สีอะไรอะ
อันนี้สีอะไรเอ่ย พอเอาเหยื่อเข้าผสมเข้ากันเสร็จคลุกเคล้านะฮะเนื่องจากกระมังมันเล็กเนาะผมจะค่อยๆคลุกเคล้า
มอม พ่อไม่อยากกิน
แล้วจะหมักเอาไว้ประมาณ
หมัก
หมักไว้ประมาณ
10 กิโล
คืนสองคืนนะครับถ้าสมมุติว่าเราจะไปตกวันจันทร์วันอังคารเราก็หมัก
ขึ้นสองคืน วัน หมักไว้ก่อน
หรือว่าสูตรนี้นะครับสูตรนี้ผมแนะนำว่า
ว้าย
ถ้าไม่ซีเรียส ว่าจะได้ปลาอะไรบ้างก็ไม่ต้องหมักครับ
ตก เมื่อกี้ตกสามเลยไหม
ไปปรุงแบบเนี้ย หน้าหมายเลยแล้วก็พอปรุงเสร็จปุ๊บ คนให้เข้ากันคลุกเคล้าเข้ากันเสร็จปุ๊บผสมน้ำ ให้เหนียวพอได้ที่นะครับเราจะเก็บไว้ประมาณ3
ทำไม
คืนมัน จะเปรี้ยวหน่อยๆนะฮะ
ขึ้น แรก
ถ้าสมมุติเราจะตกปลาสวายนะครับ อันนี้ก็ตกได้นะครับปลาสวายถ้าใครจะตกปลาสวายก็ ผมแนะนำให้ เอาปั้นใส่เบ็ดเสร็จแล้วก็
ไม่ใส่
หลังจากที่เราเสียบ เม็ดโฟมเสียบเม็ดโฟมเสร็จแล้วเราก็ เอาขนมปังนะฮะขนมปัง เป็นฟาร์มเฮาส์ก็ได้ครับตัด
ความเฮาก็ตั้ง
แล้วก็บีบใส่หัวเบ็ดไปอีกทีหนึ่ง
ใส่หัวเบ็ด
แล้วก็ทำเป็นทุ่นลอยครับถ้าจะตกปลาสวายต้องเป็นทุ่นลอย คุณจะไม่ผิดหวังครับเพราะบางทีผมไปตกหน้าดินก็ บางครั้งก็ได้ปลาสวายนะครับ
ได้ปลาสวาย
สูตรนี้ ปลาสวายก็กินเหมือนกันครับถ้าอยู่ใต้น้ำบางครั้งนะ คนอีกนิดนึง
เดี๋ยวเปรส เบส
เรียบร้อยครับมาดูใกล้ๆกันครับ
ว้าว
เดี๋ยวนี่ก็จะปิดฝาอย่างเดียว มาอยู่ใกล้ๆดูใกล้ๆนี่
โอ้ย
โอ้ยล้มล้มล้ม เห็นไหมครับเห็นใกล้ๆไหมครับ เห็นไหมเห็นไหม
นี่คือตรงระเบียบ
นี่
ตรงระเบียบเลย
เป็นสูตรเหยื่อที่
ดูนิดนึง
รับรองไม่มีแห้วครับสูตรนี้ ปลายี่สกแล้วก็ปลานวลจันทร์ชอบมาก อันดับต่อไปครับปิดฝาหาฝาที่มันปิดสนิทสนิทนะครับผม เพราะว่าถ้าปิดสนิทปุ๊บ เราจะเหลือลมไว้หน่อยนึงเพราะว่าเราต้องการให้มันเปรี้ยวครับ ถ้าท่านไหนที่ไม่อยากให้มันเปรี้ยวก็ไม่ต้องปิดฝา คือพยายามใส่เหยื่อให้ล้นเลยครับแล้วก็ปิดอัดลงไปให้แน่นไล่ลมออกให้หมดเขาเรียกว่าไล่ลมให้หมด
แน่นมาก ร้อน
นะฮะแต่ของผมจะอยากให้มันออกมีกลิ่นเปรี้ยวหน่อยๆก็จะเก็บไว้อย่างนี้ครับ
หลับ สบาย
เก็บไว้3 วันก็
อยู่เล่นกับแบ
ไปตกได้เลยครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาเล่ากันถึงการวิธีผูกตะกร้อแล้วก็ เป็นวิธีสอนเทคนิคการตกปลานิดๆหน่อยๆนะสำหรับมือใหม่สำหรับท่านที่ แก่วิชาแล้วก็ไม่เป็นไร <laughs> ผ่านได้ครับสำหรับมือใหม่หรือว่าคนที่กำลังจะตกปลา นะฮะก็เข้ามาชมมาคอมเมนต์ได้นะครับผมอยากรู้สูตรแบบไหนก็ผมไปทดลองมาให้แล้วผมไปเทสตรงนั้นตรงนี้ไปหาเซียนเก่งๆมาหลายท่าน ก็ได้บทสรุปมา ผมจะมาเล่าให้ฟังแล้วก็อีกเรื่องครับผม อันนี้ดูเหมือนมันจะยากใช่ไหมยากนะครับสำหรับท่านที่มือใหม่หรือว่าท่านที่ ต้องไปหาเตรียมซื้อนู่นนี่นั่นวุ่นวายนะครับต้องเตรียมกว่าจะได้มาเป็นเหยื่อหนึ่งกระป๋องเพื่อที่จะไปตกปลามันยากครับ ผมมีอะไรง่ายๆให้ครับ นี่ครับ สูตรใหม่พิเศษครับ สูตรนี้ ผสมเข้าไปแล้วทุกอย่างครับผมพร้อมตกครับผสมน้ำแล้วตกได้เลยไม่ต้องใส่อะไรอีกแล้วนะครับ
ทำไมอ่ะ
นะฮะหรือว่าถ้า อันเนี้ยสูตรสำเร็จ ตกได้เลยไม่จำเป็นต้องผสมอะไร
แต่เขาต้อง
แต่นะครับมีแต่ ฟังนะครับแต่ถ้าเกิดว่าท่านไปตก ที่แม่น้ำใหญ่ๆน้ำไหลเชี่ยวๆนะครับน้ำไหลนะครับฟังน้ำไหลนะครับ ผสมลำไป1ถุง ลำคั่วหอม1ถุงแล้วก็ขนมปัง1ถุงนี่ครับผสมกันคนให้เข้ากันคลุกเคล้าเข้ากันแล้วปั้น นั่นแหละครับ สนุกมาก นะฮะแล้วก็เดี๋ยว EP หน้าเราไปดูกันว่าการใช้ตะกร้อการใช้ ลูกเหล็กหรือว่าการใช้เบ็ดการดูหมายดูยังไงว่าปลาอยู่ตรงไหนจะ ล่องน้ำยังไงอะไรยังไงเดี๋ยวไปดูคลิปหน้าครับผมเดี๋ยวผมจะไม่แนะนำแต่คลิปนี้ขอเป็น
ชิลมากเลย
เหยื่อนะครับฝากเหยื่อด้วยครับอันนี้เป็นเหยื่อสูตรปรุงสำเร็จแล้วครับไม่ต้องมานั่งหาทีละชิ้นชิ้นอย่างนี้นะครับ
ชิลมากเลยชิลมาก
ไม่ต้อง มาเตรียมทีละอันทีละอันอย่างนี้อันนี้สำเร็จเลยนะฮะผสมน้ำตกได้เลย
ชิลมากเลย
สำหรับลำคลองทั่วไปหรือถ้าเป็นแม่น้ำเป็นแม่น้ำไหลครับน้ำไหลเหมือนน้ำเจ้าพระยาอันนี้ผมแนะนำให้เพิ่มลำกับ เพื่อความเหนียวไม่ใช่อะไรครับให้มันละลายช้าลงนะครับ และผสมน้ำให้กำลังดีแบบโยนลงน้ำปุ้งเลยเดี๋ยวเรามาคุยกัน EP หน้า
ชิลมากเลย
นะฮะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาหมดเดี๋ยวมาลาชิวเกินไปแล้วเนี่ย <laughs> เดี๋ยวลาท่านผู้ชมก่อนลูกก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้มี่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ว้าวน่ารักมากอ่ะเวลาหมดเวลาครับผมฝากด้วยนะครับเหยื่อปลาถุยนะฮะ ก็สั่งตรงได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0811738074 0811738074 ครับผม
อะไร ผู้ชมให้
<laughs> ก็เป็นเหยื่อที่ผสมเสร็จแล้วครับใช้งานได้เลย ก็ส่งตรงถึงบ้านครับผมหรือว่า inbox มาทัก inbox มาได้ครับแมนพรหมจรรย์นะครับผม อ่ะเวลาหมดเวลาครับ
ฝากกดไลค์กด
สำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย <laughs>